สามร้อยแพ็คผมเปิดไปแล้วสามสิบหกแพ็คเพราะฉะนั้นช่างมัน มาสุ่มกันเลย เริ่มได้ คือ อืม อืม ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าผมอยู่ในเซิร์ฟอะไร แกะมันทำไมมันแหลกจังวะ เกลืออีกแล้วครับ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าผมอยู่ที่ไหน toilet tower defense ไง ใครมันจะไม่รู้ ทุกคนก็ดูคลิปผมใน toilet Tower Defense บ่อยเยอะ อืมจะไม่รู้จักกิน toilet tower defense นี่คือตกยุคไปแล้ว ไม่ต้อง trade มา เกลือจะ trade อะไรกันนักกันหนา setting แป๊บ ผมเป็น partner มั้งถึง trade กัน รีบไป โอ้ยแหลก อืม โย โย โอ้ตัวท่านแฟนแมนตัวที่เลง สามร้อยกล่อง ได้ไปแล้วหนึ่งตัว ตัวคุ้มนะ ได้ตัวหนึ่ง อืม เฮ้ย ตัวที่สอง ตัวที่สอง มาแล้ว ตัวที่สองมาแล้วครับ ท่านแฟนแมนตัวที่สอง เราไม่ค่อยนิยมเปิดกันตรงนี้เลย มันจะแหลกเกินไง อืม อืม มาตุมิก จริงไง เลือกจะทำแฟนมันหมดแล้วนะครับสองตัว ตอนนี้ยังไม่มีอีเวนต์ summer ตอนนี้ยังไม่มีอีเวนต์ summer นะครับ ก่อนที่จะมีอีเวนต์ summer เราจะนั่งสุ่มกันอย่างนี้เถอะ อืม ท่านแฟนแมนนี่จะตัวไหม อืม เปิดไปเปิดแล้วหน้าประตูคล็อกแมนกัน สีทอง เข้าไปใกล้ๆหน่อยเออทองนี้นะ อืมนี่ทองอลาม ก็มอบความสุขให้แก่ข้า เดี๋ยวนี้ อืมอืม อืมอืมมันเป็นอย่างนี้วะ อืม ไปที่อื่นดีกว่า มีปางพาราไดซ์ ตรงบันไดตรงนี้ จะออกไหม อืม ไม่มา ยังไม่มา ตรงหน้าทางเข้าเทรดดิ้งบาซ่า จะออกให้ไหม อืม ไม่มี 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 โว้วโว้วโว้มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วอีกหนึ่ง อืม สามร้อยแพ็ค สามตัวแล้ว คือคุ้มนะนะคือคุ้มแล้วนะ แต่ยังไม่หมด อืม ยัง ยังเหลืออีก เยอะอยู่ ยังเหลือเยอะอยู่ อืมไหม ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับ ต่อไป หน้าเอ็นเลตตรงตะติกเลย อืม ดูกันว่า คุณตะติกจะให้ดวงกับเราไหม หมดแล้วสองเพจสุดท้ายนี่นะ อืม แพ็คสุดท้ายแล้ว ทำไม เย้ เย้มาอีกตัวมาอีกตัวครับ อืม สี่ตัว กำไรนะครับ คือเปิดสามร้อยแพ็คแล้วมันได้มาสี่ตัวคือกำไรแล้ว มันก็ไม่ได้ตามเกณฑ์แต่มันก็กำไร โอเค ถือว่าเราได้กำไรนะ เลติก ไป อืม ไหนวะ อันนี้เนี่ย อืม ลามคอกแมน กล่องพุ กล่องตุรกี กล่องบันนี่ด้วย เออแต่คุณธนติกนี่แหละ คุณอีวานก็ได้คุณอีวาน มอบดวงให้ผมหน่อย คุณอีวาน มอบดวงให้ผมหน่อย คุณอีวาน engineer ต้องออกนะคุณอีวาน อืม อืม engineer อืม คุณอีวานทำไมทำกับผมแบบนี้ อืมกาลติกก็ได้เอา อืม สองกล่องละ มันแหลกมากเลย อยู่ท่านบันนี้ ไม่เอา อืม คุณธนติกทำไมแต่กับผมแบบนี้ อืม ด้านล่างเขาจะดวงดีกันหรือดวงสวยไหมเนี่ย อืม ผมอยากเปิดอีกสักสิบแพ็คว่ะ ยี่สิบแพ็คไป เอาสามสิบ อืม นั่นเป็นแมนตัวไหม นี่ไม่ออกเลย อือหือ ท่านแฟนในสักตัวก็ไม่ออก มาอีกกล่องหนึ่งมา ตรงนี้มา จะออกใครไหม ตัวเดียว บริหารไม่เคยมีจริง อืม อืมกลางไปแปดนาทีแล้ว ครั้งอีกนิดเดียวไป อืม อืม เกลือจังเลยเนาะ ยิงดวงก็ไม่ค่อยเกลือกันทุยดวงก็ทุยดวงก็ไม่ควรเกลือขนาดนี้นะครับ นะ มีกล่องอีกห้ากล่องให้เปิดเล่นอยู่ ก็เป็นห่วง ยังมีกล่องอีกห้ากล่องให้เปิดเล่น เป็นกอลลี่เฟกที่จริงๆเลย อืมบางนี้ก็ที่ใส่ มิติกไม่ใช่กอลลี่ แพ็คหนึ่งน่าจะมานะท่านแฟน อืมแวนแมน ยังไม่กล่อง เดี๋ยวเปิด อืม อืม เกลือ เก็บนี่ก็แค่นี้นะคะคือผมมาสุ่ม ที่แฟนแมนได้เล่นนั่นแหละ เดี๋ยวให้ทำคลิปสุ่ม อะไรก็คอมเมนต์มานะครับคือผมก็ ทำคลิปสุ่มหรือท่านแฟนแมนให้ดู